กันรัดวันสกาเฉือนเอาชนะ 7-6 3-6 และ 6-3 ครับเข้ารอบรองชนะเลิศไปเจอกับบีนมูคูรูซ่าในวันพฤหัส เตรียมตัวแล้วนะครับในรอบลึกๆครับสำหรับวิมเบิลดัน วันนี้ครับท่านผู้ชมครับมีฟุตบอลนัดพิเศษเรดดิ้งทีมจากแชมเปี้ยนชิพที่มีเจ้าของเป็นคนไทยนะครับจะอุ่นเครื่องกับ Thailand All Star หรือทีมชาติไทยที่สนามศุภชลาศัยนะครับ เรดดิ้งเพิ่งกลับมาซ้อมได้ไม่นานครับกุนซือสตีฟคลาร์กยอมรับว่ามีเวลาเตรียมตัวน้อยมากนะครับวันนี้เจองานหนักแน่นอนแต่ก็ถือเป็นการทดสอบที่ดีของนักเตะเรดดิ้งเมื่อวานนี้เรดดิ้งเขาเปิดคลินิกสอนบอลเด็กด้วยนะครับมาเมืองไทยหนนี้ตัวดังมาเพียบเลยครับนำโดยพาโลโกเปรเตียบนะครับแอนทอนเฟอร์ดินานด์ฮาวร็อบสันคานูรวมทั้งผู้รักษาประตูอารีอัลฮับซี่ด้วยครับส่วนทีม Thailand All Star หรือทีมชาติไทยนะครับโค้ชซิโก้ผสมตัวเก่ากับตัวใหม่นะครับหลักๆก็ยังหน้าเดิมครับนำโดยสารัชอยู่เย็นชนานันท์ป้อมบุปผาประกรณ์เปรมพักปกเกล้าอนันต์นะครับวันนี้อย่าลืมครับสนามศุภนะครับ1 ทุ่มตรงครับ ส่วนลิเวอร์พูลที่จะมาทัวร์เอเชียออสเตรเลียนะครับแล้วก็จะเล่นที่เมืองไทยสัปดาห์หน้า 14 กรกฎาคมนะครับ
แล้วพี่เขาจะขึ้นมายังไงอะลูกหนูไปทับสแปนเลยดูดิ
ข่าวว่าราฮีมสเตอร์ลิงขอไม่มานะครับเพราะว่าอยากย้ายทีมใจนี่ไม่อยากเล่นให้ลิเวอร์พูลแล้วครับ
อ่ะอ่ะ พี่เขาขึ้นมาไม่ได้ลูก
ลิเวอร์พูลจะออกเดินทางวันอาทิตย์ครับแล้วก็มาประเทศไทยเป็นที่แรกก่อนจะไปออสเตรเลียกับมาเลเซียต่อต้องลุ้นว่า ราฮีมมาหรือไม่มานะครับใครมาติดตามรายละเอียดครับ
สงสัยมี่ต้องเปลี่ยนเป็นท่อแล้วมั้งเนี่ย
ช่วงนี้เป็นเทศกาลวันอุ่นเครื่องนะครับบริษัทดอร์ทมุนด์ไปทัวร์ญี่ปุ่นนะครับเจอกับคาวา